สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้63 วันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆถึง 2 ข้อสุดเด่นของ หวายแคระนะครับ ก็เป็นกล้วยไม้สกุลหวาย ชนิดหนึ่ง ในกลุ่มหนึ่งที่เป็นลักษณะต้นแคระนะครับ ข้อแรกเลยก็คือการให้ดอก ที่ถี่มากรอบของการออกดอกดีบ่อยมากเลยนะครับ หวายแคระเป็นกล้วยไม้ที่เป็นสายพันธุ์เล็กๆนะครับ ก็อาจจะเป็นส่วนนะครับทำให้เขา เติบโตได้ไวนะครับ การออกดอกได้ไวมาก รอบการออกดอกของเขาจะถี่ซึ่งถ้าเป็นกล้วยไม้ สายพันธุ์ ในกลุ่มสกุลหวายสายพันธุ์อื่นๆนี่การออกดอกนี่ เมื่อออกดอกทีหนึ่ง กว่าจะออกได้อีกช่อหนึ่งช่อใหม่นี่บางทีก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนนะครับ แบบพวกนี้ ออกไปช่อหนึ่งแล้วก็รอกันหลายเดือนเลยกว่าจะเห็นดอก ขึ้นมาแทงช่อออกมาใหม่ ซึ่งหวายแคระ แป๊บๆเป็นเดือนกว่าๆบางทีก็เห็นออกมาแล้ว ข้อที่2ก็คือการให้หน่อของ กล้วยไม้หวายแคระ ให้หน่อได้ไวมากๆครับ มาดูกัน จากตัวอย่างนะครับนี่กระถางที่จะให้ดูนี่ กระถางเดียวนี่ หน่อไม่ต่ำกว่า10หน่อนะครับ ดูคร่าวๆก็เกิน10แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดี เมื่อออกหน่อแล้วหน่อมันลำมันสุดนะครับก็จะออกดอกออกมาอีก ที่ตรงยอดนะครับทำให้ออกดอกได้ไวอีกต่างหาก นี่ครับกระถางนี้ก็ออกหน่อเยอะๆมากครับ ก็จึงเป็น2ข้อดีข้อเด่นของ หวายแคระก็คือการให้ดอกได้ ไว ได้ถี่และก็การให้หน่อได้ไวได้ถี่ นะครับ2ข้อเด่นๆมาดู หวายอื่นๆที่ไม่ใช่หวายแคระนี่ก็ กระถางหนึ่งบางทีก็ 3-4 หน่อเอง ครับต่างกันเยอะแยะเลย แล้วจะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการเพิ่มหน่อให้กล้วยไม้สกุลหวายนะครับได้ทำได้ทั้งหวายแคระและก็ สกุลหวายอื่นๆนะครับ เรามาดูที่ลำเก่าเขานะ ลักษณะของลำเก่านี่ ที่ เป็น สั้นๆแบบนี้นะครับ ไม่มีใบไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรนะมันจะเป็นแบบนี้แหละ เราแค่แหย่คัตเตอร์ลงไประหว่างหน่อสองหน่อหน่อเก่าและหน่อถัดไป จะใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับหนีบออกให้เขาขาดจากกันแต่ไม่ต้องดึงออกนะครับไว้อย่างนั้นละเดี๋ยวก็จะเกิดหน่อใหม่ทางนี้นะครับ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ